สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับค่ะพี่น้องนะคะ เขาสู่ช่องบาสปัทมนันท์
บัตรพัฒนัน Official
ทำไมต้องคือโบน้ำกลน
เดี๋ยวนะครับ สวัสดีพี่น้องอีกมือหนึ่งครับนะฮะ
แม่ละค่ะ และการสวัสดีพี่น้องแฟนเพจนะคะน้องบาสปัทมนันท์นำนะคะพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวเลยครับวันนี้คือเก้ามาเดิมครับบรรยากาศเศร้านะครับแดดร้อนๆ
เดือดร้อน
นะครับแดดฮ้อนอีหลีนะครับแดดฮ้อนอีหลีมื้อนี้นะครับ ซื้อหัวขอคลิป ให้ตอนนี้ว่าบ่อยู่บ่เศร้าครับพี่น้องครับ
ไปอีกแล้วค่ะพี่น้องคะเฮ็ดสร้างค่ะพี่น้อง
นะครับบ่อยู่บ่เศร้านี่คือหยังบัดติ บ่อยู่บ่เศร้านี่มื้อนี้จักสิเฮ็ดได้หยังครับสิออกไปบ้านสวนนะครับ
ไปบ้านสวนค่ะพี่น้องคะ
ออกไปบ้านสวน
ชุดพร้อมค่ะ
นี่พร้อมแล้วนะครับ
พร้อม
ชุดพร้อมนะครับ ออกไปบ้านสวนนะครับออกไปเฮ็ดหยังบ่รู้คือกันครับผู้เฒ่าโทรมาหาว่าให้ออกไปเฮ็ดเวียกนะครับเราสิพาพี่น้องมาว่าเฮานี่ไปเฮ็ดได้หยังนะครับตอนเช้าๆนะครับบรรยากาศ
ค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ7-8 โมงนะคะแต่ว่ากระแดด
แดดแห้งครับ
คือจังบ่ายๆนะคะพี่น้องค่ะ
เอา ไปพี่น้องเฮาออกเดินทางครับไปบ้านสวนไป
ไปออกเดินทางเฮา มาฮอดหมองเฮ็ดงานแล้วค่ะ
ไม่ยังไง เสียงยังละบัดนี้
เสียงด่ากัน
นะครับ
อันนี้คืออุปกรณ์น้องๆค่ะพี่น้องค่ะ
นี่
อันนี้คือยังค่ะ
วันนี้เฮาสิเดินทอครับหลังจากเฮา เปิด
ท่อ PE เกษตรกร
ทอนอันเฮาเมื่อนั้นเฮาเฮ็ดอันธุรกิจใหม่แหม
แม่นบัดที่นี่ก็สิเฮ็ดมื้อนั้นปลูกกล้วยปลูกผักบัดที่นี่ก็สิเฮ็ดสายน้ำต่อใส่
แม่นครับ
บ่ได้หดยาก
นะครับ
นี่ท่อ VP ท่อ VE PE
นะครับ
เกษตรนะคะ
สิพาพี่น้องไปเบิ่งนะฮะวิธีการเฮ็ดในฉบับของเฮานะครับพี่น้องครับ
ว่าน้ำสิไหลออกบ่
นะฮะ นะครับ
ว่ามันรอรถบัสวะ
นะครับนี่คือกิจกรรมเบื้องต้นนะครับ กิจกรรมเบื้องต้นสิพาพี่น้องมาเบื้องหลังจากที่เฮาเปิดหัวคลิปว่าเฮ็ดอีหยังก็เปิดธุรกิจใหม่ในอนาคต
ใช่แล้ว
นะฮะบัดนี้เฮาก็ต้องต่อยอด นะครับต่อยอดทางธุรกิจนะครับพี่น้องช่วงนี้นะครับ
แม่ละค่ะพี่น้องค่ะยามว่างๆเสร็จจากนี้ก็จะไปขายของต่อ
ไปขายชุดนอนต่อ นะครับ
ห่อน
นะครับ
เฮามาหอดสถานที่เหตุการณ์เหตุงานแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อันนั้น เอามันก็มาแบกขึ้นมาคือเก่า
พ่อพี เดินระบบน้ำพวกเราอ้อมไปทั้งหมด
นะ อันนี้หัวหน้างานหรือหัวหน้าสั่ง หัวหน้าสั่งนะจ๊ะ
ทุกอย่าง เอา
บ่พอค้าจะได้ก็เป็นล้มจ้ะนี่
วิธีการทำเนี่ยได้จาก เอาอยู่กับลุงถูก
นะครับ
อ๋อเอาอยู่กับลุงทูบ
YouTube อย่างเดียวนะฮะ YouTube อย่าง
อ๋อ
เอาอยู่
เดียว
แต่ว่าน้องบาสไปเห็น
เบิ่งเอาอยู่กับลุงถูก
แต่ว่าน้องบาสไปเห็นอยู่ค่ะไปเห็นของคุณพ่อดาบสอเนาะ
แมน
คุณพ่อดาบสอ ปฐมบันเทิงศิลป์ของเฮานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะคุณพ่อดาบสอเพิ่นก็เฮ็ดคือกันนะคะ
นะครับ นี่คือกิจกรรมเบื้องต้นครับพี่น้องนะครับนี่คืออาเจียวเฮ็ดเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ
นะฮะจะพาพี่น้องเบื้องบรรยากาศโดยรอบ
โดยรอบ
นะครับ
นี่อันนี้ก็ปลูกไม่ไหมค่ะนี่เป็นฝีมือคุณยายเนาะคุณยายก็สิบ่ได้ย่างมาหดนะคะก็สิเป็นเอาทอ อันนี้เลยนะคะ
นะครับตัวนี้เป็นช่วงต้นครับหลังจากคลิปแรกที่เฮ็ดไปคือ
ปลูกกล้วย
ธุรกิจใหม่ในอนาคต นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยหา แนวต่อยอดนะครับแนวต่อยอดในอนาคตข้างหน้า
อันคือพ่อพากันเอามีดเอากันไก่มาเนาะสิ
นะครับบ่ใช่ครับ
เลี้ยวง่ายบ่นี่สีออกตัวนี่
นะครับ
เพราะมันพันออกได้อยู่ก็จับพันมาพันออกตัวนั่นละ
นะครับ
จับป้อมป้อมมาป้อมได้ไหม
ก็ยังงงก็มันไหม
จังว่านั่นมันก็ออกตัว ป้อมป้อมป้อมมาน้ำตั้นเอาไหมเฮ้ไหม
นี่นะครับ ทุกอย่างต้องมีการลงทุนครับพี่น้องครับนะครับลงทุนหน่อยลงทุนหลายนะครับ
อันนี้งบบ่เกิน5,000ค่ะพี่น้อง
หลายก็นั่นแหละครับ
หลายโพด5,000นี่ค่า
ค่าอยู่ค่ากิน
อาหารสร้างเนี่ย
ค่าอาหารสร้างตั้นนะครับ5,000นี่ค่าอาหารสร้างตั้นนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับที่ อยากปลูกกล้วยอยากเฮ็ดหยังกับพี่น้องเบิ่งได้ใน YouTube นะครับพี่น้องครับมีหลายหลายหลายท่านหลายคนครับ ที่เป็นเฮ็ด เกี่ยวกับกล้วยเกี่ยวกับพืชทางการเกษตรนะครับพี่น้องครับผู้ใดมีทีมีทางนะครับแนะนำให้พี่น้องนะครับในการเฮ็ดนะครับเฮ็ดว่ายากนะครับพี่น้องครับนะเฮ็ดว่ายากนะครับ
แต่ว่าเฮ็ดบ่ยากแต่ว่าสิไหลหรือบ่ไหล
แต่ว่ามันสิยากในตอนดึงผ้าอันดึงยางออกจากอันนี้นะครับ นะครับ
บัดทีนี้ตากล้องก็สิฟาดลงคูสาบ่ได้ปะเนี่ย
นะครับ นะครับ
นี่นะคะ
บางช่วงบางตอนครับพี่น้องครับบรรยากาศแดดนะครับแดดกำลังดี
เด็ดพร้อมรถทำเด็ดได้
แดดอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง
ครับ
แดดแจ๋แจ่มอีหลี นะคะ ถึงเฮียนกับเสียงหายเสียงด่ากันนะคะ
นะครับ
นี่พระเอกตันของเฮา
ทำให้พอที่อยู่ตรงนี้
ครบชุด
เขากำลังต่อยอดนะครับต่อยอด กล้วยเฮาให้มัน ใหญ่ โดยที่เฮาบ่ต้องไปรดน้ำนะครับซุมื้อนี้มันง่ายนะครับพี่น้องครับ ง่ายบ่หาแต่ไปรดน้ำยากนะครับ
ทอพอบ่เหรอทอ
นะครับ ทุกอย่างไปน้ำสมัยน้ำงานของมัน
อายว่ากันไกลแล้วได้เด้อปะเนี่ยตันมึงว่าคืออายบ่
นี่ละต้องไปดู
แต่มันลีลาได้เลย ดึงเกมมาได้เลยนี่
ค่าตัวชั่วโมงละ300ก็เลยดึงไว้มันบ่
นะครับ
แมงครับผม
ครับบรรยากาศ2 โมงเช้าได้ครับพี่น้องครับแต่ว่าแดดป๊าด ปั่น
แดดอัศจรรย์
นะครับป่านเที่ยงอัศจรรย์ใจยิ่งนัก
อัศจรรย์ใจ นี่
นะฮะเจ้าของคำ วลีเด็ดอัศจรรย์ใจยิ่งนักนะครับ
พระเอกตันทาครีมกันแดดไปจ้า
บอครับผม
โอ้บ่ทาเลยเอ็นบ่
เกิดมาบ่เคยทาครีมครับนุ่มตันมา
แมนครับ
นี่พระเอกเดี๋ยวทาไปจ้า
3 โลครับไม่นานนี่ด้านหน้าเขาผ่านะครับ
ตะแก่อยู่นี่กับประมาณชั่วโมงนึงแล้วค่ะพี่น้อง
นะครับ นี่คือกิจกรรมนะครับว่าเป็นหยังดอกนะครับพ่อให้พี่น้องได้เบิ่งพ่อพี่น้องได้ว่าแต่ละมื้อแต่ละวันนี่พากันเฮ็ดหยังอยู่นะครับแต่ละมื้อแต่ละวันนี่ เป็นจังไดมาจังไดแน่นะครับ
โอ้ย
นะครับก็เลยมาให้พี่น้องเบิ่งซื้อดอกบ่เป็นหยังดอกครับ นะครับเฮาก็เฮ็ดไปตามวิธีของเฮานะครับ อาจารย์เฮาคือ YouTube นะครับ
ไอ้ทูบ
เอาอยู่กับลุงทูบยัง
เอาอยู่กับลง YouTube นะครับ
โอ้โห
อู้ปลามัดบ่ละปลาไทยดู
โอ้ตัวเพื่อนไหล
ปลา ดิ้นบ่ตัวในพวกนี้
<laughs>
ปลาไก่ไงตัวนั้นน่ะ
ป่าหลายๆค่ะพี่น้องแต่บ่มีผู้ใดเอาได้จักเทียน้องนี่ ซาลังบ้าน
บ่ให้เอาน้ำใส่น้ำตัวนั้นเดี๋ยวมันสกปรก
แต่ว่านี่เป็นน้ำใสค่ะน้ำใสแล้วก็ต่อใดขึ้นไปแล้วก็ไป กองนะคะไปกองอีกเทื่อนึง น้ำ กินน้ำใส่ภายในบ้านของเฮานะ กันยังมาขั้นกันไก่แล้วตะดุดแล้วยังว่านี่
นี่ละสิละแบบนี้ละค่อยถูกต้อง
จุบงละ300เขากินเวลาได้ซุ่มนี่ พอเฮ็ดเหรียญเฮ็ดหัวไปได้นี่ เจ้าไหนก็ว่าเซาเมียนตัวเอี่ยมลอยแน่ กาแฟแน่
โอ้เชียงอยู่
พนักงานทีมนี้ก็สิเปียงนั่นบอกว่าท่านได้ขาดคำพี่น้องเอ้ยก็สิเรียกคัก
โอ้ ออกกาแฟเลย ไม่ได้โฆษณาให้เพิ่นนะครับแต่ว่ากินซุมื้อครับยี่ห้อนี้นะครับ
กินแล้วก็นอนครับผม
เขามาดูก็กินเรียบร้อยค่ะพี่น้องคะกินใส่กันบ่ได้
นะครับ นะครับ
ตื่นเช้าคือกินคิวซี
นะครับ ไม่ได้ขายของเลยครับพี่น้องครับ นะฮะ
ตอนมาก็คือกินคอมมานโด
กาแฟต้องเขาแล้วล่ะนี่
ไม่ได้ขาย ไม่ได้ขายของนะครับ
ยามมื้อแลงไอ้อารมณ์ไม่ดีก็กินเอียงก่อน
กาแฟเบอร์ดีต้องเขาแล้ว
ฟูกุน้ำผลไม้ฟูกุ
แมน
เขาให้เอาวันน้ำเอาใส่มือก่อน
กับฉีดแม่คือบ่จวดออกรถ
เดี๋ยว ดูดิลงถึงว่าลงรถว่ะ
นี่
ที่
ใช้เวลาแกะอยู่เกือบชั่วโมงกว่าแล้วครับพี่น้องครับ
ไอ้ท่าน
นะครับ
เจ้าโบเสียงมัดไว้ เอาออกกูเนาะเอาออกมึงก็จะเฝ้าออกกูตัวเนาะ
นะครับ
ถามว่าให้มันจุ้งไว้ถ้า
นี่ นะครับ นะครับ
เอา
กับบรรยากาศตรงนี้ครับพี่น้องครับ
มวนนี่ประมาณ
สดๆ
ได้ไก่ไปเลยบุนี่
พอพี่ขนาด25 มิลลิเมตร
นี่นะครับ
เป็นไซส์เมน
อันนี้
เอาจะไปกี่บ่
นี่
ตายแล้วคอย
นะครับ นะครับ
แห้งเหี้ยหลายอยู่
อันนี้บ่ไหวแล้วบ่สู่แดดแล้วนะครับ
เอาเนี่ยสิ
นี่
ไปแล้วพระเอกตันไปแล้วเดินไป
คือเฮาก็จะเดินซ้ายเฮาก็จะลากไปนะครับพี่น้องครับ เฮาก็สิลากมาลากมานะครับ
ไปเนี่ยละไปต้นข้าวไปให้คนละ
นะครับ สิลากไปยาวๆก็สี่ครับพี่น้องครับนี่ นะครับ
เดี๋ยวจะเร็วไหน
ซาซาครับนุ่มตันครับ นะครับ นี่ ไปพี่น้องเบิ่งบรรยากาศโดยรอบนะครับบ่มีหยังหลายครับพี่น้องครับ นะครับนี่คือการทำงานนะครับ นี่คือต้นดอกม่วงที่ปลูกไว้นะครับต้นไม้ที่เฮาปลูกไว้นะครับ นี่อ้อมสาไปเลย นะครับ มันเป็นท่อที่สำหรับเดินน้ำนะครับพี่น้องครับคือเฮาบ่ต้องหดนะครับพี่น้อง นะครับ คือเฮาบ่ต้องหดนะครับ บ่ต้องหดตรงนี้นะครับเฮาก็เดิน ดึงมาเรื่อยๆตัวนี้ครับพี่น้องครับเวลาก็ล่วงเลยมาหลายชั่วโมงพอสมควรครับ นี่คือเฮาพยายาม ไล่ต่อไปให้มันอ้อมสระนะครับพี่น้อง นะครับ นี่คือเฮาไล่ไปนะครับมาใส่ต้น นะครับแต่ละต้นต้นมะม่วง นะครับพี่น้องครับต้นมะม่วงต้น อันนี้เฮาก็ไล่ไปนะครับ ไปใส่ว่าวนะครับต่อไปใส่ว่าวตรงนี้ นะครับนี่เฮาก็จะมาใส่ตรงนี้ นะครับ
ลูกเขาใส่
นี่
ดำไป ดำแล้วก็ตูดมา
นะครับ พี่น้องเบิ่งตรงนี้ครับ
ตูดไปอีกไม่ได้ดี
นี่ ตันทยังครับนะ
ต่อสายครับผม
ก็จากไอ้ ท่อ PVC เป็นท่อ PE หมุนนั่นไป
แล้ว
เอาไม่ห้องไว้
นี่นะครับพี่น้องครับ เราไม่ใกล้นะครับ
อ้าวสี่ขอต่อกัน ดีๆเอาต้องหาในห้องดีกว่านี้เอาไว้ด้วย ไปเวลาโดนเติมยัง
การต่อกับบ่ยุ่งยากครับพี่น้องครับเพราะที่เราเข้าใจครับ บ่ถ้าเข้าใจวิธีการเบื้องต้นก็ต่อได้แล้วครับพี่น้องครับ เฮาก็เอาน้ำนะครับน้ำขึ้นจากสระ นะครับขึ้นจากสระมาใช้ประโยชน์นะครับ
ก้อนหิน
อันนี้หม่องนี้ถือว่าเป็นหม่องแหล่งเรียนรู้ได้เลยครับพี่น้องครับ นะครับ อันนี้ปั๊มนี่เฮาก็ดูดจากสระนะครับ จากสระขึ้นมานะครับ นี่จากสระขึ้นมาตอนนี้เฮาก็ไปใส่หดผักหด ต้นหมอกต้นไม้นะครับพี่น้องครับนี่ นะครับ จากสระน้อยนี่นะครับพี่น้องครับ ตะกี้น้ำมันก็หลายเติบนะครับวันนี้มันแห้งมันแรงนะครับแห้งแรงปั๊บ เขาก็ได้ใส่กิจวัตรประจำวันเสมอนะครับคุณยายกับหดผักแน่ นะครับ อันนี้คือ เฮาดูดปั๊มนี่นะครับปั๊มนี่ดูดจากสระใบทักหดต้นไม้หด ผักนะครับ วันนี้ปั๊มที่สองนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งปั๊มที่สองนะครับ ส่วนปั๊มนี้นะครับปั๊มนี้สีเอาดูดจากสระเฮือนนะครับขึ้นไปทั้งบ้านนะครับขึ้นไปใส่ทั้งบ้านนะครับ มีหลายระบบนะครับ ปั๊มตัวนี้นะครับดูดจากสระนะครับ ไปใส่ทั้งบ้านต่อขึ้นไปนะครับมีสองปั๊ม ตอนนี้มีสองปั๊มนะครับ มี2ปั๊มตัวนี้เฮาสิใส่ระบบต่อขึ้น ทั้งบ้านนะครับพี่น้องครับ ต่อน้ำ เพื่อที่ให้ใช้ประโยชน์นะครับในการเพาะปลูก นะครับในการเกษตรกรนะครับหลายๆภาคส่วน นะครับตรงนี้ที่เพิ่นใส่กันใส่ปั๊มน้ำนะครับ ผู้ลงบ้านเพิ่นก็ใส่แผงโซลาร์เซลล์นะครับพี่น้องครับในการเฮ็ดปั๊มน้ำแต่ว่าตรงนี้ปั๊มมื้อนี้เขายังใส่ไฟฟ้าอยู่นะครับยังใส่ไฟฟ้าอยู่นะครับเขาเดินจากหนองนะครับเดินจากหนองมา คือยังเดียวบ้านละนะครับปั๊มนี่ไว้สำหรับที่หดผักหดหญ้านะครับหดต้นหมอกต้นไม้ก็จะเดินที่พักกำลังเฮ็ดอยู่นี่ นะครับสิมีปั๊มแยกเป็น2ปั๊ม นะครับ แต่จะในที่ต่อเราแล้วนะครับเราสิให้พี่น้องเบิ่ง ว่าน้ำมันไหลจริงหรือบ่นะครับ อากาศตรงนี้ แดดร้อนพี่น้องครับ แดดร้อนนะครับร้อนเติม
นี่
หลังจากที่เฮา
ห้อง
เดินสายไปแล้วนะครับวันนี้
มีพร้อม มีพร้อมบ่
พี่น้องถามว่ามัน
เอาตัวเนาะ
น้ำสวกแบบใดนะครับ
อันนี้เอาศาสตร์บ่ตัน ลองมึงบ่
ฟังเดียวอ่ะ
เออ
นะครับ
เดี๋ยวใจเจ้าลงมา
เอาศาสตร์ดูเอาศาสตร์ลองมึงดู
นี่ที่ได้เจาะนะครับ
พอบ่ตันรู้จักว่าเวลามันศาสตร์กับเวลามันเนี่ยมันถึงอะไรวะ
ต้องลองแล้วครับ นี่นะครับ
จังเขาจิบีบ
เขาต้องเจาะเข้าไปก่อนครับพี่น้องครับเจาะเรามันก็จะมีหัวสปริงเกอร์ตรงนี้นะครับ
มีเดี๋ยวจ่ออยู่
มันจะมีแบบศาสตร์แบบ นะครับมันจะมีหัวของมันที่เจาะไปในสยางเป็นวงกลมเป็นกระจายเป็น
เป็นวงกลม
เดี่ยวเป็นกระมี่ครับ
เป็น ฟังเดียวออกฟังเดียวมีหลาย
นะครับ นี่
มีหาสเต็ปพุ่นน่ะ
นะครับ สมมุตินี่เพิ่นออกแบบว่าให้
เห็นไหมไอ้
ภาคเกษตรกรเฮานี่สะดวกสบายแล้วครับ
ฟังไหม บ่รู้ว่ามันสิทางหอดแต่มันจะไปหอดมันไก่บ่
นะครับนี่เราจะพาพี่น้องเบิ่งนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ แล้วก็เสียบออกไปนะครับ เฮ็ดยังไงครับพี่น้องบ่ยุ่งยากนะครับ
ไว้เฮ้ย ไว้ทั้งนั้นเปิดนะทั้งพี่
นี่แล้ว
นะครับ
เออถูกต้องเนาะ
เขาอีกว่ะ
ฮะ
เขาอีกว่ะ
เขาอยู่ไปไหน มันเขาแล้วมันเด้อ
บ่ได้เฮ็ดยุ่งยากนะครับพี่น้องครับ
เออนั่นแหละทั้งนั้นล่ะ
สมุนี้พี่น้องผู้มี เปิดผลทางการเกษตรหลายๆไร่นะครับมีดอกมงดอกไม้ นะครับมีสวนบักพอกบักพร้าวสวนกล้วย
เดี๋ยวหมุนกะทิเบียงกะทิเบียง
นะครับก็สิง่ายขึ้นนะครับสะดวกสบายนะครับพี่น้องครับ
มา เลย จะได้เวลาปล่อยเนาะ
นะครับ สรุปสุดท้ายครับพี่น้องครับตั้งแต่เฮ็ดตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ตั้งแต่เช้าจนสวยปานนี้ นี่ พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ นะครับมันสไลด์ออกจากสปริงเกอร์น้อยๆตัวนี้นะครับพี่น้องครับ นะฮะ มันเป็น เฮ็ดให้พี่น้องเกษตรกรสะดวกสบายนะครับบ่ต้องไปหดน้ำบ่ต้องไป ตักน้ำไปหดต้นไม้หลายๆต้นนะครับสำหรับพี่น้องที่มีที่ทางเป็นหลายไร่นะครับนี่ใช้งานได้จริงครับพี่น้องครับนะครับ ใช้งานได้จริงแนะนำให้พี่น้องนะครับ ต้นทุนการซื้อก็บ่ถือว่าสูงมากนะครับก็บ่ถือว่าสูงมากนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นแนะนำนะครับ แนะนำให้พี่น้องครับที่มีกล้วยหลายๆไร่นะครับมีพืชผลทางการเกษตรหลายๆไร่นะครับต่อไปนี้พี่น้องไม่ต้องหดน้ำครับ ไม่ต้องไปตักหดน้ำครับ พี่น้องเปิดขึ้นปั๊มขึ้นนะครับเรียบร้อยนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นี่ นะครับพี่น้องครับ นี่พี่น้องเบิ่งน้ำแห้งครับนะครับเอา สรุปสุดท้ายครับพี่น้องครับจะในกระฝากนะครับพี่น้องติดตามช่องบาส ปัทมนันท์ Official นะครับพี่น้องอย่าลืมกด Subscribe เพื่อว่าพี่น้องจะได้เห็นคลิปต่อๆไป นะครับสรุปสุดท้ายนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องสุขุสุขคนครับพี่น้องภาคเกษตรกรนะครับที่มองหาแนวหดน้ำต้นไม้นะครับโดยบ่ใช้พลังงานคนนะครับเปิดไดขึ้นปุ๊บ ติดแน่นอนนะครับพี่น้องครับเอาสรุปสุดท้ายครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับร่ำรวยเงินทองกันสุขุสุขคนครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ